ธรรมสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาภรณ์สุดสายธงเป็นพุทธอาสาทำบุญโดยไม่ผ่านเงินของวัดปัญญานันทาราม วันนี้เป็นวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งทางวัดมีพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ ซึ่งจะจัดขึ้นทุกเสาร์แรกของเดือนหรือตามปฏิทินของวัดปัญญานันทาราม การอุปสมบทคือการเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกฝนตนเอง พัฒนาจิตใจ และเรียนรู้หลักธรรมคำสอนและแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อแสวงหาความสงบ สติ และปัญญาที่แท้จริง สำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะบวชหมู่ของวัดปัญญานันทาราม มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ ต้องเป็นเพศชายอายุ 20 ปีบริบูรณ์ ต้องมาสมัครด้วยตนเอง สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคติดต่อร้ายแรง และจะต้องผ่านการสอบขานนาคก่อนถึงจะบวชได้ และต้องเคยผ่านการบวชเนกขัมมะบารมีของทางวัดมาก่อนอย่างน้อย1คอร์สค่ะ ค่าใช้จ่ายในการบวชเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้น ซึ่งรวมเครื่องอัฐบริขารแล้ว การบวชพระหมู่ของวัดปัญญานันทาราม เป็นการบวชที่เรียบง่าย ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ไม่มีการเฉลิมฉลองด้วยเครื่องมโหรีใด ๆ บวชแล้วไม่ต้องเป็นหนี้สิน สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการบวชหมู่สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานกลางของวัดปัญญานันทารามได้ค่ะ หรือทาง Facebook Page วัดปัญญานันทารามได้เช่นกัน ก่อนเข้าสู่พิธีอุปสมบทเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมฟังเสียงสะท้อนของหัวใจจากเจ้านาคผู้ที่กำลังจะเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์และคุณพ่อคุณแม่ ผู้ที่ได้ส่งบุตรชายเข้าสู่เส้นทางธรรมไปพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมบุญอันยิ่งใหญ่นี้ไปด้วยกันในพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ณวัดปัญญานันทาราม เพื่อส่งแรงใจให้กับผู้บวชทุกท่านได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมอย่างสงบ งดงามและมั่นคง ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนเปลี่ยนบุคลิกบุคคลอีกคนหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
นะผมมีความรู้สึกว่าทุกอย่างปลอดโปร่งแล้ว อยากให้ตัวเองอะครับ มีสติอยู่กับตัวเองรู้จักตัวเองให้เป็น เห็นตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ก็ อยากทำให้เต็มที่ ในตัวเองเพื่อให้เขาได้รับบ้างครับ ก็ แนะนำ ให้ลองมาเป็นเนกขัมมะที่นี่ก่อนก็ได้ครับ แต่เผื่อได้ มีวิสัยทัศน์อีกอย่างหนึ่ง ในวัดปัญญาที่มอบให้
อนุโมทนาบุญกับเจ้านาคด้วยนะคะ
รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นการเป็นพระครั้งแรกนะครับเคยบวชสามเณรแล้วรอบหนึ่งนะครับ
นะคะท่านใดนะคะที่มาร่วมงานอุปสมบท ที่วัดปัญญา
แต่ว่าการบวชเป็นพระนี่ศีลหลายข้อซึ่งมันต่างกันมากเลยครับ
แล้วเรียนเชิญบริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติชั้นที่1 ค่ะท่านใดมาถึงแล้วหยิบหนังสือสวดมน
ซึ่งรู้สึกตื่นเต้นที่จะ ได้ เข้าร่วมกับพระพุทธศาสนาโดยแท้จริง แรงบันดาลใจในการบวชเลยครับหนึ่งเลยก็อยากให้พ่อแม่ครับ สองคือมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วครับในตัวพระพุทธเจ้านะครับในหลักคำสอนบางเรื่องนะครับ
ค่ะ
ครับผม อยากฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าช่วงเวลา 14 วันหรือ 19 วัน ทำเต็มที่ที่สุดครับทำ เพื่อแบ่งบุญแบ่งอะไรให้พ่อแม่ที่สุดครับ ก็สำหรับผมเป็นเด็ก Gen Z นะครับ การที่เราขาดโทรศัพท์เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็ก Gen Z หรือเด็กรุ่นนี้นะครับ แต่ผมว่าถ้าเราลองขาดดูอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติ เราจะรู้สึกว่า มันก็มีมุมของมันทำไมรุ่นพ่อรุ่นแม่เราสามารถอยู่ได้โดยไม่มีมัน
ขออนุโมทนาบุญกับเจ้านาคด้วยนะคะ
ครับอนุโมทนา
ก็รู้สึก <coughs> ดีใจปิติครับ จริงๆ ครั้งนี้เป็นการบวชครั้งที่สองนะครับ คือครั้งแรกเราบวชตอน <coughs> อายุตามเกณฑ์นะครับ ทีนี้ก็ ทำงานแล้วแล้วก็ได้ศึกษา พระธรรมคำสอนนะครับ ก็เหลือแค่การปฏิบัติ เพราะว่าบวชครั้งแรกก็ไม่ได้ปฏิบัติเคร่งนะครับ ทีนี้เรามาบวชเนกขัมมะบารมีแล้วก็ประทับใจนะครับ ก็เลย ขออนุญาตลาที่ทำงานมาบวชนะครับ <coughs> ตามคอร์สของทางวัดนะครับ แรงบันดาลใจก็ จริงๆเรายึดตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นั่นก็คือ แรงบันดาลใจของเรานะครับ เรา อยากปฏิบัติ ดูว่าท่านปฏิบัติยังไงแล้วเราสามารถที่จะดำเนินรอยตามท่านวิธีการปฏิบัติเราจะได้รู้ครับว่าสมัยพุทธกาลเป็นยังไง แล้วก็เราก็ปฏิบัติยังไงครับ ได้รู้วิธีการครับ ก็ตั้งใจปฏิบัติแหละครับ จะได้บุญส่งถึงพ่อแม่นะครับ แล้วก็ ญาติพี่น้องนะครับ ถ้าจะแนะนำก็คือ แนะนำที่เรารู้จักนะครับ ก็คือผมแนะนำที่วัดปัญญาของเรานะครับ เพราะว่าได้ปฏิบัติที่แท้จริงนะครับ
ระหว่างรอสวดมนต์ทำวัตรเช้านี้
สึกออกไปแล้วจะได้เกิดปัญญาครับ
ขอ
ตามแนวทางนะครับทราบข่าวการบวช
นะครับ
จาก Facebook อะครับ
ท่านที่ต้องการทำบุญ
อืมค่ะ
ก็บวชเนกขัมแล้วก็
ค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัด
ดูกำหนดการบวชต่อครับ
ท่านสามารถนำปัจจัยหยอดใส่
ค่ะขออนุโมทนาบุญกับเจ้านาคด้วยนะคะ
ครับอนุโมทนา
ในส่วนในความรู้สึกของคนเป็นแม่ก็ดีใจนะคะ ชีวิตหนึ่งได้บวชลูกชายนะคะ ก็เขาเต็มใจได้บวชอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่า วิถีลูกผู้ชายครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมีนะคะ ก็ ฝากบอกกับลูกก็คือว่า ในเมื่อเขาตั้งใจบวชแล้วอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์อันนี้ ก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขา นะคะเขาตั้งใจบวชแม่ก็ดีใจปลื้มใจนะคะ ก็ทางวัดมี วิเขาเรียกอะไรล่ะ มีการเรียน มีอะไรที่เขาทำในทุกๆวันก็ดีค่ะเขาถามเขาบอกเขาดีเขารู้สึกในส่วนนี้เขาบอกได้บวชแล้วคือเขาได้อะไรจากวัดนี้ไปอ๋อก็ คุณแม่ท่านอื่นถ้าอยากจะให้ลูกชายมาบวชก็ แนะนำวัดนี้นะคะก็ได้ยินแต่จริงๆตัวเองไม่ได้เป็นคนที่มาทำบุญหรือมาย่านนี้ก็ได้น้องสาวมาบวชชีนะคะทีนี้เขาก็บอกพี่วัดนี้ก็ดีนะสงบดีมาแล้วรู้สึกว่า ดีคือเราไม่ได้เป็นแบบที่นี่ไม่ได้เป็นแบบพุทธพาณิชย์ คือบวชรวมบวชอะไรเราลูกชายเขาเป็นคนแบบว่าแม่บวชไม่ต้องฟุ้งเฟ้อไม่ต้องจัดงานอะไรเยอะเขาบอกจบไปบวชสึกไปให้เรารู้สึกว่าเราได้อะไรได้ทำอะไรได้รู้ว่าวิถีของ ชาวพุทธอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง เขายินดีอย่างนั้นขับรถมาแล้วถามที่สำนักงานของอันนี้เลยแล้วก็โทรมาถามบ้างเป็นช่วงๆเลยหรือว่าไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็พระอาจารย์ท่านก็บอกท่านก็แนะนำอะไรให้ตลอดจนถึงช่วงวันพิธีนะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะสาธุค่ะ